พี่กลันนี่เป็นคนจังหวัดอะไรนะพะเยาเป็นคนม้งใช่ไหม
พะเยาครับ ใช่ครับ
ม้งอะไร มันจะมีม้งอะไรนะม้งขาวม้งดำม้งเขียว
อ๋อมงเขียว ครับมงเขียว
อ๋อม้งเขียวรู้จักกับน้องอาทิตย์น้องอาทิตย์เป็นม้งอะไรนะ
ครับ มงเขียวไอ้
ม้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นคนม้งเหมือนกัน
ครับสื่อสารรู้เรื่อง
อ๋อแล้วเรารู้จักพี่อิ๋วได้ยังไงอ่ะ
อ๋อทางเพจครับ
อ๋อก็คือศึกษาดูทางเพจแล้วสมัครออนไลน์ไม่กลัวเหรอ
ครับ กลัวอยู่ <laughs> ครับ
กลัวอยู่ แล้วเห็นคนเยอะๆนี่กลัวไหม
ก็ก่อน
เริ่มละเริ่มไม่กลัวละ
ก่อนตัดสินใจก็ติดตามพี่อยู่ในเพจอยู่ครับ
อืม
ก็เจอพี่คนหนึ่งที่อยู่พญาเม็งราย
พญาเมงราย
มา ครับ
มาบินกับพี่ใช่ไหม
ครับที่เชียงรายครับ
อืมที่เชียงรายอ๋อ
แล้วก็ติดตามเรื่อยๆก็เลยมา
ก็เลยมั่นใจ
ครับผม
เออไม่กลัวเพราะว่าพี่สังเกตดูเขาจะกลัวนะ
ใช่เพราะข้อมูล
อย่างครอบครัว
ข้อมูลทุกอย่างส่งให้พี่หมดเลย
ไอ้อะไรนะครอบครัวอาทิตย์อะ ทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งน้าทั้งอาทั้งพี่
ครับ
พี่ก็เลยบอกว่าไปจับทุกคนนะมานั่งรวมกันเพราะเขาจะทยอยโทรมาทีละคนทีละคนมานั่งแล้วทีนี้พี่จะโทรไปแล้วเปิดลำโพงเพราะว่าเขาย่านเนาะแล้วพี่สมพรนี่
ครับ
อำนาจเจริญบอกรู้จักอิวได้ยังไง
ครับจากเฟซนั่นล่ะครับ
จากเฟซคือกัน
จากยูทูบคือจั่งเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดงานก็
เบิง
ติดตามจั่งซี้นะ
บ่ย่านอยู่ตัวบ่
บ่ครับเพราะว่าเรา
อันนี้ก็สมัครออนไลน์
แม่นเพราะว่า
นะบ่ย่านเพราะเอกสารทุกอย่าง
ผมก็คือกันเราก็ศึกษามาหลายหม้องอยู่นั่นนะ
อ๋อศึกษามาหลายหม่อง
แล้วก็เบิ่งเพิ่น take care ลูกน้องลูกคน
เพ ราะว่ามิจฉาชีพเขาก็ให้ส่งแบบนี้ไงเขาก็ให้ส่งเอกสารแบบนี้มิจฉาชีพเนาะซึ่งมันก็เป็นกลยุทธ์ทางเดียวกันกับคนทำที่ถูกกฎหมายแต่ว่าเขาจะเอาอะไรมาไปตัดสินใจว่าอันนั้นนะมันดีไหมถูกต้องไหมแต่มิจฉาชีพจะมีแต่รูปภาพสังเกตดูนะ
อืม
วิดีโอเขาจะใช้วิธีก๊อปปี้แต่พี่อยู่นี่จะมีตัวตนเห็นบ่
แม่นเห็นไป
ไปส่งไปเยี่ยม
ส่งแล้วก็ไปเยี่ยมแรงงานอยู่ไต้หวันซี้นะเราก็เบิ่ง
ติดตามอยู่โดนปานใด
ก็ บ่3 เดือนนี่แหละครับ
3 เดือน
<laughs> เพราะว่าก็ได้แล้วก็คือมาสมัครเลยก็เอ้าแต่ก่อนผมก็เบิ่งเฒ่าหยวนนี่ก็เบิ่งคือกันอยู่ว่าโคราชก็
เออ เออเบิ่งมาหลายหม่อง
เบิ่งหลายหม้องอยู่
ตัดสินใจมันมีอยู่คนหนึ่ง เขาบอกว่าผมเปิดเบิ่งมาเบิดทุกบริษัทผมมาเจอบริษัทเจ้านี่ล่ะเจ้าเว้าอีสานผมก็เลยเอาว่าซั่น <laughs> คนอื่นเขาเว้าไทยเอาบางเทื่อพี่อิ๋วเว้าอีสานลางคนเขาก็บอกพี่คะพูดไทยได้ไหมหนูฟังไม่ออก
อา
แต่ว่าพี่ถนัดเว้าอีสานตั้งแต่มื้อนี้มาวีซ่าทีนี้วีซ่าเขาเอิ้นว่าสแกนลายนิ้วมือเนาะ
ครับ
วีเขาจะเรียกว่า ทุกคนจะถามเวลาได้งานแล้วจะถามว่าวีซ่าออกหรือยังไม่ใช่ว่าวีซ่าออกหรือยังเขาเรียกว่าเมื่อไหร่จะได้มาวีซ่าอันนี้คือมาวีซ่า
อืม
ทีนี้การมาวีซ่าคือการสแกนลายนิ้วมือที่สถานทูต ไต้หวันในประเทศไทยก็คือไปสแกน10 นิ้วจะมีเจ้าหน้าที่พาไปสแกนเสร็จแล้ววีซ่าจะใช้เวลาทำการไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์นะ5 วันทีนี้พอวีซ่าออกทีนี้ภายใน5 วันหรือ6 วันนี้พี่อิ๋วจะแจ้งว่าบินเมื่อไหร่เอาอะไรไปได้บ้างไปไม่ได้บ้างเราไม่มีเวลาคุยกันแล้วเพราะว่าเวลากระชั้นชิดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยรวบรัดตัดตอนคุยกันเท่านี้เนาะแล้วก็ขอบคุณมากที่มาสมัครกับพี่อิ๋วเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันบินน่ะค่อยจะได้มีเวลาคุยกันนานกว่านี้เพราะว่ารถมาช้าแล้วเราพวกเราก็ขึ้นมาช้าเอาเป็นว่าอันเนี้ยเอาลงไปแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่
ครับผม
ของคนอื่นเขาจะมาเก็บไปถ่ายเอกสาร แต่คนที่มากับของพี่อิ๋วจะมีคนอื่นเขาจะถามว่าทำไมเขาไม่มี เดี๋ยวเขาจะถามก็ไม่ต้องอธิบาย <laughs> อ่ะทีนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่3คนมาเก็บอันนี้ชุดหนึ่งเก็บอันนี้ชุดหนึ่งเก็บอันนี้ชุดหนึ่งเราลงไปเขียนสำเนาถูกต้องทั้ง2ใบนี้ก่อน ทีนี้สมุดธนาคารเนี่ยที่เอาเนี่ยก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับภาษีหมายถึงว่าปีสุดท้ายปีที่3ที่เราทำงานนะมันจะตามหลังกลับมา ก็เลยต้องได้ใช้ เดี๋ยวเราจะสงสัยว่าเอาสมุดมาทำอะไร บางคนเอาของเมียของแม่ของโน่นนี่นั่น คือเราตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเซ็น ตอนเซ็นเอกสารไม่ต้องใส่คำนำหน้านะ เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ปั๊มลายนิ้วมือนิ้วโป้งขวา ส่วนไอ้หมึกที่เอาให้ เดี๋ยวจะบอกว่าเอาให้ทำไม เพราะไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เพราะตอนนี้มัน8 โมงแล้ว เราต้องรีบลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาแจกเอกสารแล้ว
ครับผม
แล้วก็สถานทูตทำเวลาก็คือถ้าไปไม่ทันจะไม่ได้วีซ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือได้สัมภาษณ์กันเท่านี้เนาะ
ครับ
ครับผม
เออ